สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มา วิเคราะห์นะฮะราศีธนูนะครับตัวเลขดวงดาวเสี่ยงโชค1กันยายน64นะครับ มาดูกันหน่อยนะฮะขั้นตอนการหาเลขนะครับ การหาเลขของดวงดาวเนี่ยก็คือว่า1เรามองว่าดาวเจ้าเรือนการเงินก่อนไปเจอกับดาวอะไรบ้างนะฮะ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน เกษตรนะฮะ ก็อยู่ตำแหน่งภพของราศีมังกร ก็ถือว่าเป็นเวลานานอยู่แล้วนะฮะ2 ปีครึ่ง ปัจจัยแล้วก็มองว่า ไปมีดาวอะไรมาเชื่อมโยงบ้างนะครับให้กับ ดาวเสาร์ของเขาเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนั้นดาวเจ้าเรือนการเงินไปเจอทั้งอะไรครับดาวราหูอยู่แล้วที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ดาวศุกร์กับดาวพุธที่เป็นดาวดวงที่กำลังเข้ามาใหม่ๆนะครับทำให้ นะครับดาวพุธเขาเด่นนะครับดาวพุธเขาเด่นนะครับอันนี้ผมวางไว้ก่อนฮะไม่เกี่ยวกันนะฮะถ้าผมพูดอะไรนะฮะ กับตัวเลขดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรนะฮะก็ไปโยกหรือตีโกนกันนี่แหละฮะตีโกนกับดาวเจ้าเรือนการเงินก็พูดง่ายเงินนี้ต้องสัมพันธ์กับดาวพุธเจรจาก็เด่นในเรื่องของดาวพุธอันดับแรกก่อนนะครับ2ดาวพุธเด่น ก็เจอกับดาวศุกร์เป็นราภะด้วยนะครับแหมช่วงนี้อาจจะมีความสำเร็จเจรจา ผลประโยชน์อะไรสักอย่างนะฮะก็ทำให้ดีขึ้นได้นะครับ ทำให้ดาว ทั้งพุธและศุกร์เนี่ยเด่นตามความหมายเลยนะครับ แล้วก็เป็นดาว ธาตุดินด้วยของพุธนะฮะแล้วก็ไปตีโกนชุดธาตุดินดาวเสาร์ของเขาด้วยก็ไม่ควรจะทิ้งเหมือนกันนะดาวเสาร์นี้เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินก็ให้คุณ ก็สามารถที่จะติดเอาไว้หน่อยแล้วกันนะครับที่เหลือก็ ทิ้งไม่ได้อีกดาวราหูเป็นชุดตีโกนของเขานะครับ4หมายเลขนี้นะฮะสัมพันธ์กับดาวเสาร์การเงินล้วนๆเลยนะครับทำให้ตัวเลขของเขาเนี่ยน่าจับตามองตรงนี้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมนั้นคู่ดาวอันดับแรกก็ระหว่าง46ก่อนนะฮะแล้วก็จะเป็น47ก็คือคู่เกษตรของเขานะครับ ที่เหลือก็เป็นคู่มิตรก็คือ78ถูกต้องไหมล่ะฮะและที่เหลือก็ลดหลั่นไปก็คือ86 84อย่างนี้เป็นต้นสลับกันนะฮะหรือจะเป็นชุด3ตัว4 6 7อะไร4 6 8อย่างนี้ก็ได้เช่นกัน กับชาวราศีธนูนะฮะที่สัมพันธ์กับดาวเจ้าเรือนการเงินของเขานะครับผม คลิปนี้สั้นๆนะครับเป็นเรื่องของแนวทางของดวงดาวที่สัมพันธ์กับภพการเงินนั่นแหละครับผมก็ลองดูนะฮะว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับแต่ยังไงซะ ชาวราศีธนูดาวเจ้าเรือนการเงินมีกำลังที่เข้มแข็งดีนะฮะรายได้และการเงิน ก็ย่อมมีเรื่องโชคตามมาด้วยเช่นกันนะครับผม วันนี้ก็เป็นสั้นๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ